ปาดคลัตช์มา ไปลดคลัตช์มาไอ้คำว่าไปลดคลัตช์นี่หมายความว่าคลัตช์หมดคลัตช์ไม่ดีแล้วก็เลยยกเกียร์ลงมาเขาเรียกปรับ ฟลายวีลจานกดใหม่เดี๋ยวเราจะมาคุยกันให้ว่าสิ่งที่ลูกค้าไปทำแล้วอ่ะทำไมมันมีแต่รอบแรงมันไม่มีหรือว่าคลัตช์จับไม่ได้อะไรอย่างงี้นี่เดี๋ยวจะคุยให้ฟัง อันนี้คือฟลายวีลเครื่อง ฟลายวีลเครื่องเนี่ยมันก็จะคู่กับจานกดอย่างงู้นอย่างงู้นเขาเรียกจานกด กดคลัตช์นะบางคนเขาเรียกกดคลัตช์ลูกค้าบางคนบอกว่าตอนแรกไปอ่ะคลัตช์ลื่นแล้วก็เลยไปเข้าอู่พอไปเข้าอู่เสร็จทางอู่ก็เลยเปลี่ยนผ้าคลัตช์แล้วก็เจียฟลายวีลเจียจานกดฟลายวีลเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นร่องลึกลงไปตรงเนี้ยมันเป็นร่องลึกลงไปเขาก็เลยเอาตัวเนี้ย ไป ล้างออกไอการที่ล้างออกตรงเนี้ย มันมีผลกับ เครื่องยนต์ยังไงไม่ได้ทำให้เครื่องพังนะทำให้เครื่องอ่ะเรียกรอบเร็ว หมายความว่าสมมุติเราคิดง่ายๆว่าไอ้ตัวเนี้ย น้ำหนักมันสัก30กิโล อ่ะนะหน้ามันเป็นรอยเยอะเขาเลยเอามีความจำเป็นที่ต้องไปล้างเพื่อที่จะไม่ต้องเปลี่ยนมูเล่ไฟวินล้างออกมาให้มันเรียบอ่ะอย่างนี้ดีกว่าให้มันเรียบเวลาเขาเปลี่ยนแผ่นคลัตช์แล้วให้มันเรียบเพราะฉะนั้นตรงนี้มันมีผลกับเครื่องยนต์ไหมไม่ได้ทำให้เครื่องพังนะทำไมเราเร่งรู้สึกว่ารอบมันมาฟู่ฟู่ฟู่เลยเพราะน้ำหนักตัวนี้มันโดนกรีดหายไป สมมติตัวเมื่อกี้เราคำนวณว่าน้ำหนักตัวนี้มัน30กิโลยังไม่รวมจานกดนะถ้ารวมจานกดแล้วอ่ะ50กิโล ทีนี้เวลาเขาเอาขึ้นไปล้างขึ้นเป็นแท่นไปลงกลึงขึ้นแท่นเนี่ยเขาล้างตัวนี้สมมติว่า50กิโลเขาล้างตัวนี้ออกแล้วก็ล้างจานกดออกหายไป5กิโล ก็เหลือ45กิโลถูกไหมแรงเหวี่ยงของตัวนี้คือมันเป็นช่วยแรงเหวี่ยงของเครื่องยนต์บางคนบอกเร่งดีแต่เวลาไปปลายไม่ดีทำไม แรงที่มันหายไปรอบที่มันมีรอบขึ้นมาแต่แรงที่มันหายไปอันนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆน้อยๆที่ว่าบางคนเขาไม่รู้หรอกเขาคิดไม่ถึงว่าอ๋อเดี๋ยวล้างเข้าไปทำให้หน้าเรียบก็จบบางคนล้าง2รอบด้วยล้างจนมันบางจนไม่รู้จะบางไงแล้วอ่ะนั่นก็คือเป็นปัญหาอันนี้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่แบบไอ้คิดตามผมนะว่าสิ่งที่เขาไปล้างกันอ่ะแล้วมันเป็นยังไงถามว่าล้างได้ไหมล้างได้คือคนไทยอ่ะทำได้ทุกอย่างแหละมันไม่เรียบก็ปาดให้มันเรียบแต่ทีนี้มันไม่ได้ตอบโจทย์ทั้งหมดไปอย่างนั้นประเด็นที่2ฟลายวีลก็ต้องคู่กับจานกดถูกไหม พอจานกดเนี่ยกดลงไปมันจะมีสปริงอยู่ในจานกดจานกดคลัตช์เนี่ยคุณจะมองดูนะมันจะมีสปริงอยู่ข้างในทั้งหมดเลยบางตัวเนี่ยคุณลองมองดูดิสปริงอ่ะมันจะเป็นสปริงตัวใหญ่ชั้นเดียวบางตัวมันจะเป็นสปริงตัวเล็ก2ชั้นทีนี้เราจะมาคุยว่า ค่าแรงกดมันเป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้รถเนี่ยแรงมันน้อยลงบางคนไม่รู้ตรงนี้น่าสัมผัสลูกปืนคลัตช์ลูกปืนคลัตช์จะมานั่งรอตรงนี้เลย เราเหยียบคลัตช์ข้างบนตัวนี้กดทันที พอตัวนี้กดทันทีเพื่อให้เราใส่เกียร์คลัตช์ก็จะจากกดลงไปปุ๊บพอคลัตช์เริ่มจากปุ๊บเราใส่เกียร์ได้พอกดอีกทีคลัตช์เริ่มจากเราใส่เกียร์ได้ ผมกำลังจะมาคุยว่าทำไมรถบางคันเนี่ย modify แล้ว remap แล้วเหมือนกับคลัตช์ลื่น แรงม้าของเครื่องยนต์แรกๆอ่ะสมมติว่า 200 แรงม้าติ้งต่างว่า 200 แรงม้าแล้วกัน แล้วก็ไปทำเป็น 300 แรงม้า มันเพิ่มมาอีกต้อง 100 แรงม้านะ แต่ค่าแรงกดอะไรพวกนี้มันยังเท่าเดิมอยู่ นึกภาพดูว่าเวลามันกดลงไปแล้วสับเกียร์กดลงไปแล้วสับเกียร์เนี่ยคุณคิดว่าสปริงที่เขาคำนวณมาสำหรับเครื่อง 200 แรงม้าเนี่ยคุณคิดว่าคุณ modify ลงไปแล้วเนี่ยคุณคิดว่ามันกดอยู่ไหม ปล่อยขาคลัตช์ออกมาปุ๊บเนี่ยก็คือกดคลัตช์คลัตช์ก็จะต้องกดกับฟลายวีลต้องกดเพื่อให้รถเนี่ยมันส่งกำลังไปที่เกียร์แล้วก็ไปเฟืองท้ายถูกไหมตรงนี้เป็นจุดว่าทำไมรถไม่แรง เพราะว่าสมมุติว่าเราปล่อยคลัตช์เราปล่อยคลัตช์ออกมาปุ๊บเราเหยียบคันเร่งปุ๊บพูดง่ายๆว่าสมมติว่า 1,000 รอบ ถ้าแรงคลัตช์กดได้ดี 1,000 รอบ มันก็จะเหวี่ยงออกไปไปหาเกียร์เนี่ย 1,000 รอบ เกียร์ส่งเฟืองท้าย 1,000 รอบ อันนี้ยกประเด็นให้นะ ถ้ากดคลัตช์ตัวนี้มันค่าแรงกดมันน้อยแล้ว มันล้าแล้วทานกับเครื่องแรงม้าสูงไม่ไหวแล้ว เรามากลับกัน 1,000 รอบ มันอาจจะออกมาแค่ 800 เอง มันฟรีหายไป 200 แล้ว อันนั้นคือแรงม้าหาย บางคนเขาไม่ได้นึกถึงตรงนี้หรอก อันนี้คือหายไป คุณจะโมเท่าไหร่ คุณจะโมเครื่องที่แรงขึ้น ถ้าตัวนี้ค่าแรงกดไม่พอ ก็ไม่มีประโยชน์ รถคุณก็มีแต่แรงเสียง แต่รถไม่ไป บางคนไม่รู้บอกผมก็เปลี่ยนคลัตช์มาแล้ว ผมอะไรมาแล้วทุกอย่าง แต่รถก็ไม่วิ่ง อันนี้เราก็ต้องไปดูอย่างอื่นแล้ว มันก็ต้องมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันต้องแบบคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับรถของลูกค้าคันนั้นๆ ลูกค้าบางทีเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้แปลงไม่ได้ทำอะไรมา แต่รถเขาไม่วิ่ง มันก็ต้องมาดูอย่างอื่นด้วย เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันไม่ใช่ว่าจะเป็นที่เกียร์หรือว่าชุดคลัตช์อย่างเดียว